เขา ตอนนี้เจ้าตัวอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แจงครับ สวัสดีแฟนๆชาว MC Radio ด้วยครับผม
ครับยินดีต้อนรับต้อนนะครับเข้าสู่ MC Radio เก้าสิบห้าจุดสองห้า เอฟ เอ็ม จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ครับผม
นะครับต้องบอกไม่เจอกันสักพักหนึ่งเนาะใช่ไหม
อ่าสักพักใหญ่เลยแหละต้องว่านะ
เพราะว่าล่าสุดที่เจอล่าสุดนี้ก็คือมาทำกิจกรรมแคมปัสด้วยกัน
ครับผม
นะฮะรู้สึกจะเป็นช่วงอ่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วครับ ใช่ครับ
นะฮะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเอ่อหลังจากซิงเกิลก่อนหน้าที่ออกไปแล้วก็อยู่ในโปรเจกต์ของ Calling Love ใช่ไหม
Calling Love สองครับ ใช่ ครับ
Calling Love สองนะครับผมตอนนี้เป็นซิงเกิลใหม่ของเราที่เป็นอัลบั้มเดี่ยวของเราเองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมห่างหายจากซิงเกิลก่อนหน้านี้แบบไปนานแค่ไหนยังไงบ้างครับตอน
ประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วนะครับพี่แสงก็นานมากๆเหมือนกันปีกว่าๆแต่ว่าก็ไม่ได้หายไปไหนนะคือเราก็ทำทำเพลงมาเรื่อยๆเลยครับ
อืม ครับ
จน
ครับ
เราอยากจะได้สิ่งที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้เวลามันมาเป็นตัวบีบเราให้เราต้องรีบรีบปล่อยอะไรครับ
อืมนะครับผมซึ่งในพูดถึงเรื่องของเพลงแล้วเพลงนี้ก็คือชื่อมีชื่อเพลงว่าเหงาเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดตอนนี้ครับใช่
อืมรู้สึกว่าแบบมัน ต่อจากต่อเนื่องจากนาทีที่ไม่มีฉันตอนนู้นเลยเนาะนาทีที่ไม่มีฉันเสร็จแล้วก็มาเป็นเหงาเหมือนกันหรือเปล่าเนื้อหาของเพลงนี่คือยังไงบ้างฮะ
ใช่ใครอยากให้แบบใครใครที่มีเพลงอยู่แล้วอยากให้ลองมาเปิดต่อกันดูอะไรเงี้ยมันก็จะได้จะได้เห็นถึงอารมณ์ที่ที่เราที่เรา
ครับ
มันจะมีความคล้ายกันแต่ว่ามันจะไม่เหมือนเพราะว่าคืออย่างนาทีที่ไม่มีฉันเนี่ยมันจะ อารมณ์มันค่อนข้างจะจัดกว่า คือเหมือนแบบว่าด้วยด้วยอารมณ์มาจะเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆแล้วแบบมันยังรู้สึกว่ายังทำใจไม่ได้มันยังมีความประชดประชันยังมีความทั้งรักทั้งทั้งแค้นอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
อย่างเหงามันก็หรือเปล่าเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่ผ่านเวลามาละแล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มเติบโตขึ้นมันเหมือนแบบ แต่ความทรงจำดีๆระหว่างความรักที่เราเคยมีมันยังอยู่อะไรเงี้ยครับก็เหมือนเป็นอารมณ์อีกเหมือนเป็นคำถามเหมือนกันที่อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ้ยเธอณตอนนี้เธอเป็นยังไงเธอยังรู้สึกเหมือนกันไหมยังเหงาเหมือนกันหรือเปล่าไหมอะไรเงี้ยครับผม
อืมนะฮะซึ่งต้องบอกว่าสองเพลงนี้สามารถเปิดต่อกันได้เลยใช่ไหมตั้งแต่บอกว่าเพลงนาทีที่ไม่มีฉันมาเป็นเพลงเหงาเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะครับหรือพูดถึงเรื่องของอ่าเรื่องของของตัวเพลงเองแล้วเนี่ยคือความยากง่ายเนี่ยแบบต่างกันเยอะไหมฮะ
คือต่างกันเยอะครับ เพราะว่าเพลงอย่างนาทีที่ไม่มีฉันตอนอาจจะไม่ได้ ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรมากคือก็คือช่วยช่วยเกาเนื้อเล็กน้อยกับ แล้วก็ร้องอย่างเดียว แต่ว่าอย่างเพลงเนี้ยคือเราก็เริ่มกระบวนการมาตั้งแต่ต้นๆทำด้วยกันเลยกับพี่ขวยปรเมศนะครับคือเหมือนเป็นโปรดิวเซอร์ที่เราเริ่มเริ่ม
ครับ ครับ
รู้ใจกันแล้ว แล้วก็เฮ้ยรู้แนวทางกันแล้วก็คือเริ่มเริ่มเดินมาด้วยกันตั้งแต่แรกแล้วก็หาคนที่เขียนเนื้อที่ลงตัวที่สุดก็ได้เป็นพี่เอกผาเรืองนะครับ มาช่วยช่วยเขียนก็ถือว่าทำให้เนื้อเพลงของเนี้ยมันทำให้เพลงของเรามันเหงามากขึ้นก็เลยกลายเป็นเหงาเหมือนกันหรือเปล่านะครับ
อืมเพราะว่าดูจาก เอ็ม วี เองแล้วเนี่ยก็ดูแล้วแบบว่าดูแล้วก็ออกมาในแนวเหงาๆเหมือนเดิม
ใช่ครับก็มันก็มันคือตามอารมณ์เพลงเลยครับแต่ว่าเราใน เอ็ม วี เราพยายามจะบิดเรื่องให้มันดูแบบ เหงาแบบอบอุ่นละกันคือเหมือนแบบโอเคนะหลายๆคู่ที่เลิกลากันไปอาจจะไม่ค่อยได้ return กลับมาแล้วแต่ว่าเราอ่ะก็ยังมีอีกน้อยแล้วก็เอามุมส่วนน้อยนี่แหละเอามาถ่ายทอดให้ได้เห็นกันว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีความหวังในในความแบบ ในความในความที่มันเหงานะอะไรเงี้ยครับ
อืมนะครับแล้วก็ใน เอ็ม วี เนี่ยก็คือต้นก็เล่นเองด้วยเหมือนกัน
เล่นเองครับก็ได้น้องเอสเธอร์มาร่วมเล่นด้วยก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ที่ได้ได้เล่นกันอะไรเงี้ยครับ
ครับผมก็สามารถเข้าไปชมกันได้ตอนนี้ใน YouTube ด้วยเหมือนกันนะรู้สึกเพิ่งจะปล่อยออกมาให้เราดูกันเอ่อไม่กี่วันนี้เองใช่ไหม
ครับผม ครับผมก็เพิ่งปล่อยมาแต่ก็อยากให้ดูกันเยอะๆเพราะว่า
ครับ
มันเป็นอะไรที่เราตั้งใจมากแล้วก็ทีมงานทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจมากแล้วก็เหมือนแบบในเรื่องตอนหลังเนี่ยเราพยายามจะสอดแทรกความรักที่มันแบบ แบบพิเศษคือเหมือนมันไม่ได้ความรักแบบปกติคือตัวน้องเอสเธอร์เองอาจจะเป็นเป็นใบ้คือเล่นเป็นคนเป็นใบ้ซึ่งตัวต้นเองก็จะเป็นคนปกติที่จะต้องอ่าฝึกภาษามือเพื่อการสื่อสารให้เข้าใจกันอะไรเงี้ยครับมันก็มีความยากลำบากแล้วก็กว่าจะได้กว่าจะได้มารักกันกว่าจะได้หัวมาอยู่ตรงนี้มันมีความพันความผูกพันมามากมายอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม ครับผมนะฮะก็ต้องรีบเข้าไปดูกันนะครับผมใน YouTube ไม่ให้ได้ดูกันแล้วนะครับผมเหงาเหมือนกันหรือเปล่าจากต้นวันธงชัยด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
อ๋อบอกว่าตอนนี้มันเป็นเพลงแบบว่าช้าๆเศร้าๆนี่คือออกสไตล์เราเลยใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
อ่าก็ประมาณนั้นเพราะว่าเราจะเป็นคนชอบ เวลาอยู่กับตัวเองเราก็จะเหมือนแบบเล่นเพลงช้าๆแต่งเพลงช้าๆอยู่แล้วคือเหมือนแบบเวลาเรารู้สึกว่าอ่ะอารมณ์เราเหงาๆอย่างเงี้ยเราก็จะชอบเอากีตาร์มานั่งเล่นมันก็คือเป็น
ครับ ครับ
feel ของเราแบบนี้อยู่แล้วนะมันก็เลยดึงมันเลยเพลงนี้มันเลยดึงตัวตนของต้นออกมาได้แบบ ค่อนข้างมากเลยครับ
อืมนะครับผมก็สามารถเข้าไปชมกันได้กับ เอ็ม วี ของต้นเพลงนี้ด้วยนะครับตอนนี้ก็คือเปิดมาถือว่าเปิดมาสักพักหนึ่งละกับหนึ่งเอ่อกับเพลงเหงาเหมือนกันหรือเปล่าผลตอบรับแบบว่ากระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับกับที่อื่น
ครับ ครับผม ก็จริงๆก็ยังไม่ได้เช็คอะไรมากครับพี่แต่ว่า
ๆครับ
เอาเช็คกับคนรอบข้างก่อนแล้วกันว่าแบบเฮ้ย ถามว่าชอบไหมให้เราให้เขาฟังคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าโอ้ชอบนะเพลงนี้ต้องแบบเฮ้ยต้องได้แน่ๆอะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วคนรอบข้างส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นอ่าเสียงล้อสายของของเพลงเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยขอบคุณทุกคนมากจริงที่พร้อมที่จะ support เราแล้วก็แบบคอยสนับสนุนผลงานเราตลอดอะไรเงี้ยครับ
อืมเพราะอย่างล่าสุดก็รู้สึกว่าเข้ามาอยู่ในชาร์ตของเราเรียบร้อยแล้วด้วย
จริงเหรอครับ
กับเพลงนี้นะฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ารีบมาทำกิจกรรมต่อเนื่องกันเลยนะต้นนะ
โอ้โหขอบคุณมากครับ ได้เลยพี่แฟรงค์จัดไป
<laughs> นะครับคือตอนนี้ถ้าใครที่อยากได้เพลงนี้สามารถดาวน์โหลดได้ยังไงบ้างครับต้น
ก็ช่องทางที่ถูกลิขสิทธิ์นะฮะเน้นย้ำนิดนึง
ครับ ครับ
ก็จะมีหลักๆเลยก็จะเป็นใน iTunes Store นะครับใครที่มี
ครับ
iPhone หรือว่า Android ก็เข้าไป ดาวน์โหลดได้ใน iTunes หรือว่าจะเป็นดอกจันหนึ่งสองสามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หรือว่าดอกจันหนึ่งสองสามสี่พันก็ได้ครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นเสียงรอสายให้ใครโทรเข้ามาเป็นเสียงเพลงนี้หรือว่าอยากเอาไปเพลงนี้ไปง้อใครอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผม
อืมก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ดอกจันหนึ่งสองสามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อ่าครับผม
นะครับดอกจันหนึ่งสองสามสี่พันนั่นเองนะฮะเลขจำง่าย
โทรออกด้วยโทรออกต้องกดโทรด้วยนะ
ก็ <laughs> ห้ามลืมแล้วก็ที่สำคัญเช็คยอดเงินได้ดีก่อนโทร
กดเลขอย่างเดียว เออใช่ใช่
<laughs> นะครับ
กดเลขอย่างเดียวไม่มีประโยชน์นะครับ พี่
<laughs> เอาก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้กับเพลงนี้จากต้นด้วยรวมถึงช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆของต้นที่สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตคิวงานกันได้ทางช่องทางไหนครับ
ครับผม ก็เล่นหลักๆเลยก็จะมี Facebook กับ ไอ จี นะครับก็คือใช้ชื่อเดียวกันเลยคือต้น
ครับ
T O L นะครับแล้วก็ underscore Vonthongchai ครับ V O N T H O N G C H A I ครับผมเข้าไปตามกันได้นะครับก็จะอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันอยู่เรื่อยๆให้ดูกันอยู่เรื่อยๆครับ
อืมนะครับผมก็สามารถเข้าไปอัปเดตคิวงานต่างๆข้อมูลต่างๆแต่ละวันต้นทำอะไรก็เข้าไปติดตามมาได้ทาง ไอ จี นี่แหละเล่นเองอัปเดตเองอยู่แล้วเนาะ
ครับผมบางทีก็จะถ่ายเป็นแบบเป็นกีตาร์อัดลงคลิปให้ดูกันฟังเพลินๆอะไรเงี้ยครับ
อืมนะครับก็สามารถไปติดตามกันได้เพราะว่าทางเองเนี่ยก็ก็ติดตามอยู่เหมือนกัน
อ๋อขอบคุณมากครับ
คอยเข้าไปกดไลค์ให้นะฮะก็สามารถ
แต่ล่าสุดเพิ่งลงเพิ่งลง phone in เมื่อวานไปนะฮะหมดหมดพลังครับเลยไม่ได้ลงอะไรเพิ่มเติม
<laughs> นะครับอ่ะวันนี้นะครับเรียกได้ว่าแบบอ่ามา
ครับผม
phone in กันทั้งทีแล้วเพลงใหม่มาทั้งทีแบบนี้แล้วเนี่ยบอกว่าโชว์แบบสักท่อนหนึ่งพวกเราได้ฟังในมาตอน
ได้ครับเอาเป็นก่อนเอาเป็นประมาณฮุกแล้วกันนะพี่นะ
มา โอเคฮุกเลย
อย่างเธอจะเหงาเหมือนอย่างฉันหรือเปล่า ตื่นมาเคว้งคว้างเหมือนหัวใจฉันยังไม่ รู้สึกชีวิตขาดหายหมดแรงอย่างฉันบ้างไหม ถ้าเธอยังไม่มีใคร ได้ไหม อยากให้เรากลับมารักกัน อ่าอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โห และนี่คือเพลงเหงาเหมือนกันหรือเปล่าจากต้นวันธงชัยด้วยซิงเกิลใหม่ล่าสุดสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์
และโทรออกครับผม
<laughs> ฝากผลงานอีกรอบหนึ่งครับต้นครับ
ก็ขอฝากนะครับซิงเกิลล่าสุดของต้นเลยก็ใช้เวลาทำนานมากๆแล้วก็กลั่นออกมาจากความรู้สึกจริงๆแล้วก็เต็มที่มากๆครับกับเหงาเหมือนกันหรือเปล่านะครับอยากจะฝากแฟนๆชาว MC Radio ทุกคนนะครับใครที่ชอบก็ขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับก็ฝากดีเจแซงแล้วก็ขอบคุณพี่ๆดีเจล่วงหน้าด้วยครับผม
ครับผมยังไงมีโอกาสเรามาทำกิจกรรมร่วมกันอีกนะต้นนะ
ยินดีเลยครับ
เลยครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆกับต้นวันธงชัยนะครับ
สวัสดีครับพี่แซงครับ
สวัสดีครับและนี่คือหนึ่งเพลงเพราะนะครับที่จะเปิดให้ฟังต่อจากนี้เลยกับเพลงเหงาเหมือนกันหรือเปล่า จากต้นวันธงชัยนะครับฟังร้องสดจากเจ้าตัวไปแล้วมาฟังเพลงเพราะๆนะฮะ ของเจ้าตัวกันบ้างดีกว่านะครับ เหงาเหมือนกันหรือเปล่าครับ
อยากเจอรอยยิ้ม